กุ้งครับ กุ้งตัวเป็นๆ ผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อนี่ ร้านป้าอ้วน ร้านป้าผมเอง นี่ครับ เพิ่นตักอยู่นี่ เอาคัดไซส์เด้อป้าเด้อ เอาที่มันมีกล้ามพร้อมน่ะ
กล้ามบ้านมึงติ กุ้งไงพลอย
เออ เอาไปใส่นี่ นี่ครับ พนักงานช่วยมั่ว บ่แม่นซอยทำงานเด้ ซอยมั่ว ตักเอา ตักเอา
ตักเอาในป่าอย่างเดียวติ
ในป่าอเมซอน
ว้าว
บ่ให้ก้อยครับ ก้อยเอง ตักเอา ตักเอา นี่แหละ มีที่นี่ที่เดียว กุ้งที่สุดที่สุดในโลก บ้านเลขที่ 5
อยู่ในป่า
ปาด
ส่วนก็อยู่ในงาน
อยู่ในป่าเด้นี่ นี่ป่าอเมซอน กุ้งสดสด ต้องสดเท่านั้น ไม่สดไม่ขาย ป้าบอก ถ้าไม่สดไม่ขาย นี่กุ้งเต้นของแท้ เจ้าสั่งแล้วบ่ป้า
ใส่ถุงเอา
อ๋อ ใส่ถุงก่อนยังสิสั่ง สุดยอด มีทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ร้านนี่ บ้านเลขที่ 5 บางปลา แถมนี่ป้าใจดีครับ ป้าผมใจดีอีหลี
เอา 100 มา เบียร์สองขวดก็ได้